โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่กับลีโอเนลเมสซี่ร่างทีมชาติ big time นะครับ บอกเลยว่าอาจจะเป็นตัวบั๊กประจำภาคนี้ก็เป็นได้ เพราะว่ามันอัปเดตใหม่ความแข็งแกร่งนี้จะมีประโยชน์มากขึ้นนะผมตัวนี้แข็ง เก้าสิบห้า เลยนะ ผมอัพแบบไหนวะผมลืมนะผมถ้าใครอยากรู้ว่าผมอัพยังไงก็คอมเมนต์มาแล้วกัน เป็นสไตล์ที่เป็น forward นะ ผมจะมาเล่นเป็นหน้าคู่นะครับผม ตัวนี้กับแผนนี้นะฮะ โอเคเป็นเป็น ไอ ดี ใหม่เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่าว่าจะโหดแค่ไหนนะสำหรับเมสซี่ภาคเอ่อเมสซี่ตัวนี้ในภาคนี้นะครับผมโอเค ดูสิ โอ้โห หลังห้า <laughs> อะไรวะเนี่ยจะไหวเนี่ย เออ มา ผมก็เล่นเป็นแผน สี่ สอง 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 นะ ดูสิว่าจะโหดแค่ไหนนะ เพราะสไตล์นี้น่าจะเล่นหน้าคู่น่าจะดีกว่านะไปโอเคเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยสำหรับแมสซี่ร่าง Epic Big Time ทีมชาตินะครับ โอเค ดูซิว่าจะโกงอย่างที่เขาล่ำลือมาหรือเปล่านะหาผม ทีมเขาได้เคลียร์ก่อนนะกองหน้าตัวหนึ่งผมใช้เป็นโรมโรมูโลนะครับ เป็นเป็นตัวแรกนะครับ เป็นตัวสีดาวเนาะ เอาตัวกลางมาจะได้ปั้นแมสซี่แบบง่ายๆนะ เอ๊บเอ้ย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 เขาบอลเออสวยฮะ เทนไปแมสซี่แมสซี่แล้วจ่ายไม่ดีลูกนี้แล้วเขาเล่นหลังห้าเลยนะเฮ้ยไปฮะดูดูความแข็งดูความแข็งโอ้ยแต่โดนแซะบอลอย่างง่ายเลยเดี๋ยวเราดูดูใหม่ดูใหม่เนี่ยแข็งเก่งแย่งบอลอะไรอย่างงี้ได้หมดอะเออสวยไปฮะไปฮะแมสซี่แมสซี่วิ่งไปแล้วแมสซี่วิ่งแมสซี่วิ่งโอ้โหแมสซี่ลงมาคืนโอเคไปฮะแมสซี่วิ่งแมสซี่โอ้สไตล์ deep lying forward นี่มาลืมสายนี้จะเป็นสไตล์แบบยืนต่ำนะจะยืนต่ำหน่อยอาจจะเล่นยากนิดนึงนะเอาเป็นปรับปั้นเกมนะพอได้อยู่ไปฮะแมสซี่สี่แจงให้เพื่อนลูกนี้สวยครับเวก้ามาที่เอ่อคิมิโตะคิมิโตะมาที่เวก้าโอ้โหเวก้าเอาเวก้าเวก้าสวยครับเวก้ามาที่โอ้โหส่งไม่ถึงอะโดนตักไว้ได้ก่อนเออตรงนี้แมสซี่ขอโอ้โหจะส่งหน่อยแต่ว่าแมสซี่ยังได้อยู่ฮะยังได้อยู่ฮะมีใครวิ่งไหมแมสซี่ลูกนี้ขอปั่นเรียบร้อยครับโอ้โหเอาเรื่องว่ะเล่นมั่วหน่อยแต่ว่าก็ยัง <laughs> ได้ยิงประตูนะเออเอาว่ะหนึ่งประตูอ่ะที่ผมเปิดกราฟิกมาเนี่ยทำไมภาพมันดูโอ้โหผมลืมปรับกราฟิกคนดูก็ขออภัยด้วยนะครับผมลืมเปิดกราฟิกผมปรับกราฟิกเป็นต่ำนะเออลืมเปิดกราฟิกขอโทษด้วยนะครับ ปกติจะใช้เป็นแบบ medium นะ มันจะได้แบบไม่เปลืองแบตและแบตเครื่องจะไม่ร้อนนะ อันนี้ลืมปรับจริง ภาพอาจจะการ์ตูนการ์ตูนหน่อยนะครับไม่เป็นไร ก็ถือดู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  เอ ไอ ดีกว่านะครับต้องดูภาพนะ โอ้ย ดูความโหดดูความโหด โอเคจับไปแล้วลูกหนึ่งนะ นี่ขนาดตัวเราทีมเราแบบได้เสียเปรียบเขามากนะครับ messi นี่ เดอะแบกของแท้เอ้ยเออกันได้เว้ย ต่อให้ตัวเราเสียเปรียบแล้วก็แบบโหดได้นะ เอ้าเฮ้ยผิดฝั่งจะส่งไปทางนู้น เฮ้ยมันไปอีกทางหนึ่ง ไล่บอลหน่อยไล่บอลหน่อย สวยฮะอุ้ย เออเคลียร์ไป เคลียร์ไป เคลียร์ทิ้งไปสวยฮะ messi เก็บบอลนะครับลูกนี้ มีเพื่อน ไปโอ้โหช้าไปหน่อย นี่ไงเราทำอะไร เบกะ โอ้โหไม่ได้บอล นี่ไงเราเนาะ ไปฮะ เฮ้ย ตีทิ้งไปเลย โอเคฮะได้อยู่ อุ้ยโดนตัดใครฮาเวตอ่ะ โอเคหมดครึ่งแรกไปนะตอนนี้ หมดดีเป่าเป่าเออสวยฮะโอเค เดี๋ยวครึ่งหลังเนี่ยผมจะไปเล่นเป็นแผนมีปีกเนาะผมจะเล่นเป็นเอ่อ สี่หนึ่งเอ้ยสี่สองหนึ่งสามแล้วกันนะครับดูซิว่าเล่นหน้าเดี่ยวจะไหวหรือเปล่าแล้วหน้าคู่ก็ถือว่าโหดใช้ได้อยู่นะ
And a quick reminder today that parking in the area around the stadium is strictly forbidden.
แต่ผมถนัดเล่นแผนมี ปีกมากกว่านะ อาจารย์เมสซี่ เป็นกองหน้านะครับแล้วก็ เอาเทนมายืนตรง
Please use parking provided by the club or any other paid parking facilities in the area.
นี้ไอ้นี่ยืนนี่ แล้วก็ปีกก็เป็นซอนนะ ก็มีตัวเล่นเลยวะ <laughs> ตัวอย่าง ตัวอย่างกังอ่ะ โอ้โหดีใหม่ก็เงี้ยแหละครับมา เมสซี่จะไหวหรือเปล่านะ ยืนหน้าคนเดียวเลยนะครับ
Substitution in progress.
มาครับเมสซี่ตัวนี้ก็มีความเร็วนะความเร็วผมดันประมาณแปดสิบแปดนะถ้าแบบเน้น overall ให้สูงๆนะเออ เอาแล้วเมสซี่อยู่ไหนวะ อือหือโดนชนแต่ว่าแต่ว่าได้อยู่ เก็บบอลมา เก็บบอลมาโอ้โห โดนตัวใหญ่ชนนี่ก็ยากอยู่นะ อือหือฮาเวต นี่แล้วฮาเวตเหรอ รับบอลมาสวยครับเมสซี่จะให้เพื่อนโอ้โหแต่ว่าไม่ถึงว่าซาเน่มันอยู่ไกลจัดอะ ได้อยู่มา ความเร็ว แทงลูกนี้โอ้โห <laughs> อย่างเบาเลย โอเคเก็บมา เก็บมาดิโอ้ไม่มีใครเก็บเลย ไปฮะ เมสซี่เมสซี่เมสซี่
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
ความแข็งชนโอ้โห ชน ชนฟันเดอร์เฟนกระเด็น <laughs> มาแล้ว ถึงไหมนี่โอ้ไม่ถึงว่ะช้าไปหน่อย อึ๊บโอเค โอ้เอาหลุดบอล ไม่แข็งจัดละเมสซี่ชนฟันเดอร์เฟนกระเด็น เอาเรื่องเกิน อึบอ่ามา messi โอ้ผิดตัว เอาได้อยู่มา มงมงหน่อยสิ messi มงหน่อยสิเออมงได้เฉยวะ เออโดนมงเฉยอะ เอาเรื่องว่ะ เอาว่ะสองประตูนะสำหรับเกมนี้นะ messi เล่นมั่วจัดเลยผมแต่ว่าก็ messi แหวกไง เออคมจัดเลย
The goal scorer for Inter
นะ หม่งก็ดีนะตัวนี้หม่งปันเจ็ดสิบอะ
after sixty-eight minutes is number twenty-two,
เอาปล่อยออกเฉย
Lionel Messi.
มาฮะตรงนี้ไปฮะ messi โล่งๆแล้วก็มีเพื่อนวิ่งอือเอ้ย บอลทอกอืม ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอ้ย โอ้จาเมาอ่ะจาเมาเปิดลูกนี้มงทิ้งไปฮะโอ้โหสวยครับผมฟานได้ใช่ฟานได้วะใครวะนะ แม่งเปิดภาพกราฟิกกะแม่งดูไม่ออกเลยว่าใครเป็นใคร เปิดกราฟิกเป็นต่ำนะครับ ดูไม่ออกเลยว่าใครเป็นใครนะ เอ้ยเอาไม่มีใครเอาเลย เอาหน่อยเอาอย่าแย่งหน่อยแย่งหน่อยแย่งหน่อยเปิดมาลูกนี้มงทิ้งไปฮะ สาเอาสาเนเตะทิ้งไปฮะโอ้โหไม่เตะให้ messi วะ กดเตะทิ้งอย่างเดียวเลยตอนนี้ เอออเล็กซานเดอร์อโนทุ่มมากับไคฮาเวต มาที่ตอตติตอตติไม่ผ่าน ซอนเออสวย ไป ต่อดิโอ้โหโดนชน เอ้ย โอเค ไปครับผม ไปครับผม messi โอ้ย messi รับบอลดีจัดเลยอะคึงแบบ คึงรับบอลเอ้าเอ้ยอันนี้มันล็อกหลบอันนี้มันล็อกหลบเราอะ ล็อกหลบเหรอ เคลียร์ไปดีล็อกหลบอะเออ ไป โอ้ยไม่ถึง โอเคอเล็กซานเดอร์โนถอนวิ่งสวยฮะ มามีใครเติมปะเนี่ย messi ตุ้มโอ้โห
Two added minutes has been indicated.
อะไรวะเมื่อกี้ไม่ยิงติด โอเคหมดเวลาครับก็ประมาณนี้สำหรับ messi ผมรู้สึกว่าก็เก่งนะอันนี้ขนาดผมเพิ่งเล่นเนี่ยผมรู้สึกว่าเก่งนะถ้าเล่นแบบไปเรื่อยฝึกไปเรื่อยเนี่ยน่าจะเข้ามือกว่านี้นะครับผมก็คะแนนก็ให้แบบเก้าเต็มสิบแล้วกันนะ ที่ให้เก้าเพราะว่า messi ก็เรื่องความช้านะก็ไม่เร็วมากนะ โอเค เป็นแล้วก็สไตล์เป็น deep lying ด้วยนะก็ถือว่าเล่นยากพอสมควรนะผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันใครชอบก็ลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยกันคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผมไปละ